ที่นี่ บ้านเลขที่ยี่สิบแปดหมู่สิบห้า บ้านกะทิ ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ ยินดีทุกท่านเข้าสู่ ทิพสถานปู่เทพ วังนาคีหรือเมืองบังบด เมืองลับแลนะครับทิพสถานปู่เทพตรงนี้ ย่างเข้ามาข้างในก็สิมาพอรถ ปิกอัพปู่เทพนะครับ สี่ห้าเก้าสี่นะครับทะเบียนรถ Isuzu D-Max ของปู่เทพ ที่พี่น้อง บริษัทยาสูบบัฟฟาโล สื่อถวายปู่เทพ ตั้งแต่เมื่อสิบปีที่ผ่านมานะครับ สี่ห้าเก้าสี่ออกไปแล้วพี่น้องสามโตเลย นะครับพี่น้องอยู่ที่ตอนนั้นปู่เทพ บอดหยุดให้หวยนะครับแล้วกามานะครับ แล้วกามาทางพี่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ นะครับ ซูซูกินะครับเจ็ดสองมีไฟถือป่ะครับ เมื่อกี้เนี่ยหมู่ว่าน นะครับหมู่ว่านวันที่สิบหกเดือนพม่าออกเจ็ดสอง นี่ก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ศาลเถาวิรูปักโข นะครับ ขอบคุณพี่น้องก้อนหนานั้น ที่รวบรวม ทรัพย์สินเงินทอง สื่อพานนาคปกใหม่ประคามจากนครวัดนครธม นะครับสี่หมื่นแปด
อืม
เป็นไม้มะขามที่แกะแกะสลัก
อ๋อ
ราคาก็สี่หมื่นแปดแกะด้วยมือนะครับไม่ได้แกะด้วยเครื่อง จากกัมพูชา นครวัดนครธม นะครับ นาคตัวนี้ นะครับเป็นความทรงจำกับให้กับปู่เทพ นะครับ ที่ครั้งหนึ่งนะครับแม่ครูรดา นะครับพร้อมกับบรรดาคณะ เอฟ ซี ท่าน เสียสละปัจจัยไทยทานที่ปู่เทพไปช่วยงาน รวบรวมกันซื้อ องค์ดำถวายราคา ห้าหมื่น กว่าบาท นะครับซื้อถวายปู่เทพ ขอบคุณแม่ครูรดานะครับ แล้วก็ ฐานพระฐานพระ นะครับเนี่ยคุณจันทร์ที่มาฟอร์แคร์นะครับแล้วคุณไพโรจน์ ที่อยู่เมืองนอกนะครับที่อยู่เมืองนอก สร้างหมดทุกอย่างเลยครับฝั่งนี้แล้วก็ ท้าววิรูปักโขราคา สามหมื่น กว่าบาท นะครับ ซื้อถวายเมืองบางบท นะครับอาถรรพ์มากๆนะครับ อาถรรพ์มากๆเป็นเมืองลับแลเมืองบางบทปู่เทพก่อบล็อก แล้วก็สิมีบ่อน้ำ ตรงกลางตรงนี้ มันจะเป็นบ่อน้ำใหญ่ บ่อพญานาคใหญ่ตรงนี้เด้เป็นบ่อใหญ่เลยเป็นบ่อน้ำเนี่ย นะครับทำมั่งออกไปเนี่ยทางใต้นี่เป็นน้ำเต็มเอเล่เลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าเขากอบอกขึ้นขึ้นมากั้นไว้กั้นทับน้ำไว้เลยเลย เป็นบ่อเลยอย่างใหญ่เลยแหละศิลาแรงอ้อมหมดนะตัวนี้เขาก็กอขึ้น
อื ม
มันมันก็เลยกลายเป็นที่เมืองลับแลไง เมืองลับแลเมืองบางบท
แปลกมากนะปู่เนาะ
ไม่แปลกแหละมันเป็นเรื่องจริงอ่ะขนาดเราไลฟ์สดเมื่อกี้ยังตัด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 เลย
อืม
พี่น้อง งวดเมื่อกี้แปดหาเนาะ
ครับ
มีไผถือบ่เนาะขอบคุณพี่น้อง ที่โอนเงินให้ปู่เทพเด้อ แล้วก็ปู่เทพจะได้ไปซื้อฤาษีได้พี่น้อง ซื้อฤาษีมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณเจ้าภาพเด้อที่ถูกเยอะเลยเฮาสิรวยนำกันไปให้ครบ แปดงวดงวดแปดหานี่เป็นงวดที่หนึ่งงวดที่เก้าเรียกว่าเก้างวด นะครับ ขอขอบพระคุณ นะครับเจ้าพ่อภูดินเจ้าพ่อภูวง ครับที่นำหวยมาให้แปดห้า และอีกต่อๆไปนะครับอย่างเหมือนหนีเหมือนสินเขามาเป็นกำลังใจให้ปู่เทพเด้อ หากแม่นพี่น้องยังทุกข์ยากเรื่องขายทีบ่ได้ อ่าเรื่องผัวเมียไปมีเมียน้อยหรือว่าท่านสิค้าขายบ่บ่บ่เจริญ ก็แวะมาลงณลายมือเศรษฐีได้โดนคุณไสยก็มาถอดถอนกับปู่ได้ปู่บ่มีเงินจักบาทไปหาปู่ใดบ่ ขอให้ท่านได้มีค่ารถมาและมีค่ารถกลับ เนาะ เรายินดีช่วยเหลือท่านครับฉะนั้น เลขประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันหกสิบแปด
ครับ
ซื้อหยังก็ได้พี่น้องขอให้มีสี่ วิ่งสี่ เด่นสี่ ลูดสี่ บ่มีขาดทุนพี่น้อง มีแต่ใดกับใด พี่น้อง ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ปู่เทพเลขที่ปู่เทพชอบคือหนึ่งสี่ครับ เนี่ยหนึ่งสี่ ตามโต้ก็คือสอง สามสี่เป็นเลขเรียงเลยนะครับ เป็นเลขเรียงเลย แล้วก็ สองสี่ สามสี่ พี่น้องเห็นเนาะ บ่แม่นว่าพี่น้องสิบ่ฟังปู่เทพเว้าได้สิลูดปื๊ดไปขมองขมองมาสิจบไปเบิ่งแต่เห็นแต่ปู่เทพยกตัวนี้พี่น้องก็บ่ใครสิเข้าใจได้ผู้ใดลูดปื๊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 ดนั่นอย่าให้ซื้อเลขนี้ได้ให้มันอั้น เด้อ ผู้ใดอยากถือให้ไปซื้อรัฐบาลไทย ทุกท่านทุกคนครับ ซื้อตัวนี้เลย สุดท้าย ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ร่วมอนุโมทนาบุญกับปู่เทพ ปู่เทพสิได้ไปซื้อฤาษีแล้วได้บาทนี้ อีกสองสามวัน ฉะนั้นงวดวันที่สองพฤษภาคม อาทิพย์สถานปู่เทพบ่มีหยังสิฝากตอนนี้พ่อแม่พี่น้องปองไปนะครับ ก็มีแต่แค่นี้ครับพี่น้อง YouTube ทุกช่องนะครับ อยากจะมาถ่ายทำปู่เทพ ไม่เคยว่านะครับ มาเลยถ้าปู่เทพอยู่นะครับ มาร่วมกัน สนับสนุนเหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่ติดตามปู่เทพตลอดขอบคุณครับ